สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้โหย อยู่ฮ่มพี่น้องเอ้ย เต็มเบิดเลย จักพากันมาสังดอก เปจนบ่ว่างพี่น้องเอ้ย หลักสิหักแล้วพี่น้องเอ้ย หลักสิหักกันเลย น้องดำก็มา ไผก็มาพี่น้อง ต้นม่วงกำลังเป็นดอกอ่อนพี่น้อง เอา บรรยากาศ อยู่ฮ่มหมากม่วง บ้านหลังสีเขียวพี่น้อง เคยผู้ไทยก็มาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
จักสิพากันไปไสแหละพี่น้อง ติดตามเบิ่งนำกัน
แม่สาย
ซักแล้วพัดลมเนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย คือมาหลายแท้แหละมื้อนี้ มากันจากว่าครบหน้าครบตา บ่าวขวัญคนโก้สุริโยบันทาก็มาพี่น้อง
โอ้ย มึงดู โอ้ย อีหยัง
โก้ก็โก้แต่หน้า แต่เงินใช้ก็บ่อึดเพิ่นว่า
เงินใช้ก็บ่มี
จ้า บ่มีละมาเอาเด้อ ดิซองแต่เอีย
เอาไปคือลายซองกัน
ของเจสี เจเจี๊ยบ เจพลา เจอัปลา
เออ
ข้างในอะเอ้ย ใครเบยมึงเนี่ย
100 ดอล
ยืมนั่นซองหนึ่งแดดเด้อ พอซอง ซองหนึ่ง
ใครได้เบยเขาติดผัก
ซองหนึ่ง
ข่อยหังกะติดเมื่อกี้ ข่อยแกะเบิ่งเอา เขาบ่ได้ติด คนละแกะ
เอ้ย เพิ่นฮู้แล้ว
รู้แต่ว่าใบแดงๆ
โอ้โห
ไม่ มันมีของเจสี
เจ้า จ้อยก็มา เจ้าก็กินให้คุ้มเลยเจ้าก็ได้
บ่ เขาไปอีกงานหนึ่ง งานอันผ้าป่าบ้านนาผือเด้ เขาถืองานพุทธ
โอ้
แห่กลองยาว
มีหมอลำเรื่องบ่ครับ
เขายกเลิกแล้ว
เลิกแล้ว ไม่มีแล้ว
เพราะว่าโควิดมาทางนั้นเด้ โซนทางนั้นน่ะแม่นเบิดโควิด เขาเลย
เฮ้ย เจ้ามึงไปพร้อมติ
อยู่ฮ่ม
ไปพร้อมกันนี่บ่แม่นบ่
จะได้ก็แม่ประเภทไปนำหลัง
ไม่
เปลี่ยนกันไป
สิพากันไปไสล่ะพี่น้อง ติดตามเบิ่งนำกัน
ไปก่อน ไปให้ไปก่อน ไปก่อนบ่
ไปตอนไหนเดือนเนี้ย
ไปกันไปตอนไหน
ไปกินพร้อมยายพ่อเลยเป็นหยัง
สันเพลบ่
มีสันเพล
แม่มวย อย่าทิ้งนะ
ไปกินผ้าเขาอันนี้พ่อเรียกสิเป็น 10 โมง 53 นาที
มันจั่งอาหารดีซะบ่
พาเขาจะพอและอาหารดีสุด ยกมาแล้วกินโลด
น้องดำก็ถืกซองบ่น่ะ ถ้าก็เห็นน้องดำป้า นั่งไปเฮิงเลยบ่น่ะ
น้องดำน่ะถือปืนลูกซองเหรอบ่
อ้า แม่นอีหลีบ่
ก่อนเฮา
เอาขึ้นใส่หม้ออยู่บ่เพิ่นให้ตา
พากันไปส่งซองพี่น้องเอ้ย
ก็หลายแท้
อีหยังสิไปนำเขาบ่น่ะอีหยัง
ไปเที่ยวจะดำนะ
เดือน
เดือนสิไปพร้อมติ
ไปกับเจ๊ดำลูก
ไปเดือนลูกไป
แล้วมันก็ไปอีก
สิไปไปจังหลายเถื่อแท้ไปแล้วล่ะก็แล้ว
ห้วยซองนำบ่มีบ่อึดนี่นะ
ไปเขาก็สิไล่ไม้ได้เนาะ
ไผบ่มีซองนะ เอาแจกแจก
มีอยู่แต่ละช่องนะ
เขาให้ถูกคน
ก็เดี๋ยวว่าสิไปพร้อมกันว่าแล้วไปคนละที่บ่ คันไปพร้อมกันเขาเจ้าย้านบ่
เดี๋ยวไปนำกัน เดี๋ยวเขาสิเอาไปกลุ่มเดียวกัน ไปแล้วนั่งโต๊ะไผโต๊ะมันเด้อ เห็นข่อยละห้ามทัก
มา
พาไปพร้อมข่อยพี่เขาจะอิ่ม
โอ้ บ่ได้
ไปแล้ว
<laughs> หากะเปิดกล้องมาล่าเลยพี่น้อง เชือกเปิดสิขาดแล้วตอนนี้นะ
ให้มันจบ
เอ้า บรรยากาศเปลี่ยนเด้อบาดนี้ คือฝนสิตก
สิตก เมื่อคืนนี่กา เมื่อเช้านี่ เออ เอิดอยู่
ตาย
คิดว่าน้ำท่วม
ให้มันตกห้ำมัน เฮายันมันตาย
บ่ตายมันน่ะ
บ่ตายบ่
โอ้ย
เฮายันมันนอก
ฮอดยามมันฝนตกมา
ลำมันน่ะถิ่มไว้ซื่อๆก็ยังเป็น
หาลุงมาซอยแล้ว
ก็ไปซื้อเป็ด ไปซื้อเป็ดแล้วเข้าปากซอง ก็มาเคลียร์เครื่องให้แม่ ก่อนเฮ็ด
บรรยากาศเราจะไปส่งซองพี่น้องมานั่ง
เป็ดจักโตต้า
เป็ดสองตัว
เบิ่งแน่คนนี่นับเบิ่งดู
เบิ่งดูคนนะนับเบิ่งดู
เป็ดสองตัวบ่คู่แข่งกันวันนี้
อันลาบจะนำหลายๆเอา
สองสามตัวนี่นะ เป็ดบ่หลายปานใด
แต่ข้อยเห็นนะผู้ว่าได้สี่โต
นั่นบ่
ได้ว่าเงามันนะ
เงามันกันนะ
จากสองเป็นสี่
ย่านมีสี่ ย่านมีอีกมาอีกครั้งหนึ่งอยู่สี่
ฝนสิตกแล้วมืดมามืด
เจ้าก็ให้มืดหัวแน่
ของมันเตือนอยู่ในโทรศัพท์กับมันสิตกมื้อนี้นะ มื้อวานกับมื้อนี้นะมันสิตกฝนนะ
ดีแล้วขนาดนั้น พอมันสิได้ห้ำมันที่เฮาปลูก
ปลูกหลายอยู่
บ่หลายปานใด จักสิกะได้จัง
ใครดอกมีดินกว้างกันปลูก
ปลูกดินเขา
อ้อยเดี๋ยวเขาเริ่มปลูกแต่เดี๋ยวนี้บ่ หรือว่า
อ้อยบ่ ร้านว่าย่านฝนตกบ่จัก เพราะช่วงนั้นฝนรินยามนามันกำลังใหญ่เด้ช่วง ช่วงนี้เริ่มตัด
แต่ข้อยสิปลูกอ้อย
ทางใด
อ้อยบ่ ก็
ปลูกอ้อยแล้วไปปั่น ปั่นขายนะ
ปั่น ปั่น
นี่สวนอ้อยสิเข้าเฮือนเข้าเถียง
เห็นนั่นแหละ สวนอ้อยนะ
และสิตัดเบิดนั่นแล้วก็ปลูกไม้เบิดนั่นแถวสวน
มื้อใดตัดบอกร้านได้
รายได้ดีขนาดได้ขายน้ำอ้อย ลำละ 5,000 ซะว่าลำ
บ่มี ตัวยาวๆ ในแก้มทางนี่
ห้องเจ๊อำดิ
นี่ยามนี้มันสิขายดีน้ำอ้อยนะ คันมาเฮาเลาะขายก็โอ้ย
แต่ว่าอ้อยขายดี เบิ่งแค่ฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เอ้ย
ฝนตกเขาบ่ซื้อได้
บ่
เพราะเขาเป็นหวัดเด้
ต้มมัด โอ้ย ใส่ซองไปนะ แกะออกนะ ไปนั่นน้องพือยังว่าได้กินหลายกว่า
นี่พี่น้อง พากันไปส่งซอง ยังบ่ทันพากันเคลื่อนดอก
ซองแม่นลืมดิ
หัวหน้ายังบ่ทันพาเคลื่อนซ้ำ
บ่ สิเหลือแต่ข้าวต้มมัดนั่นแหละ
บ่มี
ยังบ่ทันไป
<laughs> บ่มีก็ได้ซองหา สี่ห้าซอง โอ้ย
ซองข้างในยังสองซอง
ห้าซอง
นั่นแล้วข้อยอยากพาวไปพาวมาพาว
อย่าฝนตก
โอ้ย บ่กินเจ้าสิกินหยัง
เจ้าบ่มีทางเลือกแล้วเท่าจ้อยเอ้ย
เจ้าจ้อยจะสิกินหยังเกาะ กินเสือคอขาด
แม่น
เฮ้ย บ่มีให้เจ้ากินดอกบัดนี้นะ
แม่น แต่ให้กินต้มบ่ได้กินพะไร
ซองก็สิบ่ส่งแม่น
เพิ่นน่ะวางไว้สูงเด้อเพิ่นน่ะ
กินคือเก่า
ใส่เงินจักแสน
200,000
200,000 กีบหรือบาท
แต่ 200,000 บาทบ่
แม่น
โอ้โห
หลายเนาะ
เอ้ยหลายเนาะ สันน่ะเกิดมามีบุญหลาย
เกิดสนามก็มี
รวยโลด
เอา ซั่นก็เอาผัวใส่ซอง ก็ขนาดจะมีผัวหลาย
เงินนะแต่ว่ามีผัวหลายพุ่นน่ะ
แต่ผัวก็แต่ผัวหลาย
จังหวะที่
ส
บายดีปะลุง ไปนะ เปลี่ยนสิพากันไปนา ไปงาน พามานอนกองกันอยู่เนี่ย
บ่ส่งเลยเนาะ อืดๆ แน่นี่นะ เครื่องอยากอืด
บ่ เพิ่นว่านอนให้มันหิวๆ จังไป
ไปเพิ่นบ่ได้หยังเวิดก่อน
แบบย่อยๆ ย่อยๆ
จักสิได้กินหยังดอก
จะหาอย่างเดียว
มาอีกแล้วบัดนี้ เออ นั่นได้เนาะ
ใครมาอีกล่ะ
น้อง
พอลูกหก
เอาจะบอกแล้วสิไปงานนำ หา
อาสาวอาซี อู้ย ถั่วมา
โอ้ย บักถั่วซ้ำนี่บ่พอ
พอลูกหก
หลายคน
สี่คนเจ้า
ป้าทะเลคนพี่น้อง อันนี้ไข่
บ่แล้ว คันยกไปเบิดนี่ เขาเจ้าว่าพาจะเอาได้ให้กินว่าแล้ว
ตอนนี้ก็ยังอันกินข้าวต้มแล้วบ่
เอาสั่งให้อันกองหน้าไปตรวจสอบเลยเด้
กินข้าวต้ม
กองหน้าว่ามีข้าวต้มกับลาบหนึ่งถ้วยว่าซั่น
จักแล้วอันกองหน้าการแขกบ่ค่อยพิเศษเขาเลย
<laughs>
ต้มก่อน
แขกบ่มีเกิบซื่อๆ บ่
ได้บ่
หอยขม ไข่มดส้ม
หอย ไม่มีเงินเอามาด้วย ออกมาพี่
แต่รูปภาพใส่
ไปขี่มาใหม่
ขี่มาใหม่ก่อน
ไปเริ่มมาใหม่ติ
เออ มาใหม่แล้วยังอยู่พุ่นอยู่
หอย
ในพี่น้องบรรยากาศ
หอยใส่นี่
เราได้หอยมาฝากพ่อลูกหก
หอยอัน
หอยยัง หอยงมบ่
สันบัว
เออ แล้วไข่มดแดง
แปดพันบอกว่า
ไข่มดแดงไม่ทัน
เราได้ไข่มดแดงมา
เอาแบบมันไว้ก่อน
ฮะ
เอาแบบมันไว้ก่อน
โอ้ย สิแบบหยัง บอกว่าสำลีแผ่น
พากันไปส่งซองพี่น้อง ซองขาว ซองทำบุญ
ซองขาว
อ้าว มาฮอดเห็นคนหลายบ่ไปลงตลกบัดนี้
เด้มันมาแล้ว เคลื่อนแล้วแหละพี่น้องเลย กำลังพากันเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็เดินทางไปพี่น้อง
อยู่นี่ว่ากูละห้องบักดัง
พากันมา คันแม่นพากันมาเบิดเลย บ่มีบ่อนนั่งเลยนะ แบบ โอ้ย แต่ว่าส่งกองหน้าไปก่อนเลยเด้อนี่ กองหน้าไปก่อนแล้ว กองหลังสิเคลื่อนนำหลัง ก็คือฝนสิตกเลยเนาะ ครึ้มมาแล้ว
มื้อเช้าบ่ได้มันสิตก
เผื่อมันมาฮอดบ่ ได้พี่น้อง
ไปเบิดทีมงานบาดเดียวเลย
ได้พี่น้องเลย บรรยากาศอยู่บ้านหลังสีเขียวเต็มเลย หน่อไม้เพิ่นเป็นตามีหลายแท้ โอ้ หน่อไม้เพิ่นแหนงบักใหญ่เนาะ โอ้ กอเดียวนี่ก็พอแกง นั่นน่ะนี่นะ อยู่ลุ่มนี่ก็แหนงบักใหญ่หนึ่งแล้วนี่ พู้นน่ะ พู้น สิอึดยังน่ะนี่ เจ้าเบิ่งดีกว่าเนี่ยนี่
อุ้ย เฮ้ย เทน ลายลิเทน อุ้ย
เออ สิอึดยังหน่อไม้ <laughs> เทิงกูกับพี่ โอ้ เขาจะหดเน่าแล้วมันโลแตกออกสิว่าได้ใด ผู้ตัวหนึ่งบักใหญ่หนึ่งค่ะ ในเงาน่ะ บ่แล
ตูด เออ
นั่นน่ะ
น่ะ ตูดมันจะมีนะ
เออ เขาเจ้านี่บ่ยากซื้อเด้อหน่อไม้ แล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพี่น้อง